สวัสดีครับ ผมจินตรพลนะครับ
ค่ะปิยมนทรงพาณิชย์ค่ะ
วันนี้จะมาพูดในหัวข้อ V T E Prophylaxis นะครับผม ตาม Scenario เก้า ที่ได้รับมอบหมายมาก็จะมี สอง ส่วนนะครับ ส่วนของว่า V T E Chemoprophylaxis ใน Caprini Score ของคนไข้ที่มากกว่า เจ็ด นะครับเอ่อจะเราใช้ Chemoprophylaxis จะสามารถช่วยลดโอกาสในการเกิด V T E ได้อย่างไร กับข้อ สอง ก็คือว่าการใช้ graduated compression stocking นะครับในคนไข้ V T E ที่ Systemic Review บอกว่าสามารถช่วยลด risk ในการเกิดตัว V T E มากมากถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นจริงหรือไม่ วันนี้ก็จะมาพูดว่าในตามข้อหนึ่งนะครับว่า evidence ที่จะ support แล้วก็ disapprove เหตุการณ์นี้ part ที่ support ก็คือมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งของ Caprini Score I D Benefit ของ V T E Prophylaxis จากตัว Anal Surgery นะครับ บอกว่าคนไข้ที่ Caprini Score ระหว่าง เจ็ดถึงแปด ที่มากกว่า แปด นะครับ แล้วมีเอ่อ risk ในการเกิด V T E แล้วได้ยา chemoprophylaxis ที่เป็นตัวยาละลายลิ่มเลือดนะครับ สามารถช่วยลดตัวโอกาสในการเกิด V T E ได้อย่างมีนัยสำคัญก็คือ odds ratio คือ ศูนย์จุดหก เทียบกับตัวคนที่ไม่ได้ chemoprophylaxis ที่ ศูนย์จุดสี่ ครับผม ในขณะที่คนไข้ที่น้อยกว่า หก ก็ไม่ได้แสดงเอ่อ significant benefit ในการได้ chemoprophylaxis เท่าไหร่ครับผมในงานวิจัยนี้ ส่วน part ที่จะเป็น disapprove นะครับ ก็คือว่าเอ่องานมีงานวิจัยบอกว่าคนไข้ที่ Caprini score ที่บางคะแนนนะครับ ที่เราอาจจะพิจารณาให้ chemoprophylaxis อาจจะไม่ได้ benefit เหมือนอย่างงานวิจัยแรกที่บอกไว้ เพราะว่าต้องดูเป็นรายบุคคลไปว่าในคนไข้รายนั้นนะครับ มี risk ในการ bleeding หรือจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่า risk ในการเกิด bleeding จริง ๆ ก็ไม่ได้เท่ากันในแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นก็ต้องมาพิจารณากันอีกทีว่าควรให้หรือไม่ให้ครับผม ส่วนที่ สอง ก็คือเรื่องหัวข้อที่พูดถึงเรื่องตัวการให้ทำ graduated compression stocking ครับผม ว่าสามารถลดเอ่อ reduction ในการเกิดตัว V T E ได้มากถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ซึ่งงานวิจัยของตัว A H A Journal ครับ ก็บอกว่าการให้ G C S อะครับ หรือตัว graduated compression stocking อะครับ สามารถลดโอกาสในการเกิด V T E ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม ในคนไข้ที่เป็นผ่าตัดทั่วไป เพราะว่าการพิจารณารายนี้เอ่อการทำ approach แบบนี้ครับผม มันจะไม่ได้ไปเพิ่ม risk bleeding อะไร โดยเฉพาะในคนไข้ที่มาเอ่อจำเป็นต้องใช้ยา แล้วก็เลือกที่จะไม่ใช้ยา แล้วมีจากการที่มี risk bleeding ครับ ส่วน part ที่เป็น disapprove ครับ ก็คือมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ เป็น meta analysis จาก Annals of Surgery เหมือนกัน ก็มีการอัปเดตว่าเอ่อการให้ G เอ่อตัว graduated compression stocking ครับ แล้ว combine กับตัว pharmacological prophylaxis ครับ จริงๆ ดูเหมือนจะเอ่อ provide significant extra protection against V T E ครับผม ในขณะที่มันเทียบกับตัวการให้ยาเพียงอย่างเดียวครับ อาจจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับผม ส่วนข้อ สอง ที่จะต้องพูดถึงนะครับ คือว่าควรใช้วิธีไหนในการป้องกัน V T E ระหว่างผ่าตัด ซึ่ง วิธีที่เลือกมาก็คือ ตาม Caprini Score เลยครับว่า คนไข้คนนี้มี age แล้วก็ history แล้วก็ risk factor อย่างไร มี procedure ที่จะทำอย่างไร แล้วก็มาจัดสกอร์เป็น risk นะครับผม ก็ถ้าคนไข้ได้สกอร์หนึ่งถึงสี่ ก็จะมี risk ในการเกิดค่อนข้าง low นะครับผม อันนี้ prophylaxis ก็จะเลือกอาจจะ compression stocking อย่างเดียว แต่ว่าถ้าอยู่ที่ระดับ moderate นะครับผม คือ ห้าถึงแปด คะแนน ก็อาจจะพิจารณาให้ compression stocking บวกตัวเอ่อ chemoprophylaxis อันนี้อาจจะพิจารณาเป็น low molecular weight heparin เจ็ดถึงสิบ วันนะครับผม แล้วก็ถ้า high risk ก็คือมากกว่า เก้า ครับ ก็อาจจะพิจารณาให้ compression บวกยา แล้วก็เอ่ออาจจะทำ duplex scan before stopping ตัว heparin นะครับผม ซึ่งในโรงพยาบาล Ramathibodi ทำอย่างไรแล้วเหมาะสมหรือไม่นะครับผม ก็จริงๆแล้ว Ramathibodi ก็จะมีตัว flow ในการ ทำ V T E prophylaxis ของตัวเองเลยนะครับผมที่จะแบ่งเป็นคนไข้ตั้งแต่ before surgery ครับที่จะให้เอ่อ patient education ว่าแล้วก็มีการซักถามประวัติว่ามีความเสี่ยงยังไงเอ่อจะพิจารณาประเมินอย่างไร แล้วก็จะป้องกันโอกาสในการเกิด V T E อย่างไร เมื่อเอ่อจัดจัดสัดส่วนของ part patient education เสร็จเรียบร้อย ก็จะมีการ admission for surgery นะครับ ก็คือตัวเอ่อทางทีมแพทย์นะครับเอ่อหรือทางทีมรักษาก็จะประเมิน V T E risk assessment ด้วย Caprini score และถัดจากนั้นก็จะให้ตัว surgeon เองเป็นผู้พิจารณา approach ว่าเอ่อ เอ่อ Caprini score ที่ risk แบบนี้ครับ เหมาะจะให้ยาร่วมด้วยไหม หรือว่าเอ่อทำเพียงแค่ mechanical prophylaxis เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอ ซึ่งมันก็ได้มีงานวิจัยจากตัว เอ่อ International Journal of Surgery ครับผม ที่พูดเกี่ยวกับว่า Ramathibodi ใช้ตัว V T E prophylaxis แบบนี้ครับผม ขั้นตอนแบบนี้เหมาะสมอย่างไร ซึ่งก็ได้ conclusion ออกมาว่าเอ่อ prophylaxis protocol ของรามาครับเอ่อ significantly reduce likelihood of V T E complication ในคนไข้ผ่าตัดครับผม
ค่ะ ต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องเอ่อ Novel Anticoagulant Therapy นะคะ จะมาทำความรู้จักกับยาที่เป็นในกลุ่ม NOAC นะคะ ซึ่งยากลุ่มนี้ก็คือเป็น Oral Anticoagulant เอ่ออย่างหนึ่งค่ะ ที่เป็นยาที่ใช้สำหรับป้องกันการเกิด blood clot ค่ะ ซึ่งเอ่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เอ่อใช้ในการป้องกัน blood clot เนี่ยนอกเหนือจากวอร์ฟารินค่ะ ซึ่งตัว NOAC เนี่ยจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มที่ทำหน้าที่เป็นตัว direct thrombin inhibitor ก็คือได้แก่ยาชื่อว่า dabigatran ค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่ม factor เท็น เอ inhibitor ก็จะประกอบไปด้วยยา rivaroxaban apixaban แล้วก็ edoxaban ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ยากลุ่ม NOAC เนี่ยก็เอ่อเริ่มมีการใช้แพร่หลายมากขึ้น เนื่องจากมีข้อดีแล้วก็มีเอ่อ การใช้งานที่ง่ายขึ้นเทียบกับวาฟารินทำให้เอ่อเราในปัจจุบันนี้ต้องทำความรู้จักกับยากลุ่มนี้มากขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ classification ของ anticoagulant drug นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเอ่อยาวันนี้ที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือเป็นตัว direct thrombin กับ factor เท็น เอ inhibitor นะคะ ก็คือเป็นกลุ่ม NOAC ได้แก่ยา สี่ ตัวหลักๆ ตามที่กล่าวไปค่ะ ซึ่งยาเอ่อ NOAC หรือว่า DOAC นะคะ ตัวหลักๆเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย สี่ ตัวได้แก่ dabigatran apixaban rivaroxaban แล้วก็ edoxaban ค่ะ โดยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี target ที่เอ่อต่างกัน แล้วก็มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันค่ะ เริ่มที่ตัวแรกคือ dabigatran เนี่ย target ก็คือจะเป็นตัว direct thrombin inhibitor ค่ะ ซึ่งเอ่อข้อสังเกตของยาตัวนี้เนี่ยก็คือจะมี renal clearance เนี่ยค่ะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นหมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเกิดผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตหรือว่าเออเป็น อี เอส อาร์ ดี อะค่ะก็ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ยา dabigatran หรือในทางกลับกันก็คือหากเออคนไข้เนี่ยมีระดับยา dabigatran ที่สูงมากเนี่ยเราก็สามารถเอ่อกำจัดยาออกจากตัวคนไข้ได้โดยการ hemodialysis ได้ค่ะ ต่อมายาตัวอื่น ๆ ที่เป็น anti factor เท็น เอ inhibitor เนี่ย แต่ละตัวก็จะมีเอ่อ renal clearance ต่างกัน ก็ต้องพิจารณาตามคนไข้ราย ๆ ไปค่ะ ส่วน drug interaction หลัก ๆ เนี่ย ยากลุ่ม DOAC เนี่ยจะมี drug interaction เนี่ยที่น้อยกว่ามากเทียบกับ warfarin ค่ะ โดยหลัก ๆ ก็จะเป็นพวกเอ่อ P glycoprotein หรือว่า ซี ว าย พี ทรี เอ โฟร์ ค่ะ ก็ต้องพิจารณาเป็นยาแต่ละตัวไป แล้วก็ต่อมาก็คือยาโดเอ่อ DOAC เนี่ยเราก็จะมีโดสในการใช้ที่แตกต่างกัน ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าใช้ในเป้าหมายไหนค่ะ ถ้าเกิดเป็น วี ที อี prophylaxis เนี่ย ยาแต่ละตัวก็จะมีวิธีการบริหารยาแล้วก็เอ่อขนาดยาที่แตกต่างกัน ก็ต้องพิจารณาอีกทีนึงค่ะ ส่วนถ้าเป็นใน dose treatment เนี่ย ก็จะมียาอยู่ สอง ตัวก็คือ dabigatran กับ edoxaban ที่จะต้อง lead in ก่อนค่ะ ก็คืออาจจะต้องใช้ low molecular weight heparin ก่อน ห้า วัน แล้วก็ค่อยต่อไปด้วยกับเออยา DOAC ต่อไปค่ะ ส่วนถ้าเป็น treatment of เอ เอฟ เนี่ยก็ต้องพิจารณาแต่ละตัว แล้วก็มีการบริหารยาที่แตกต่างกัน แล้วก็ข้อควรระวังของการใช้ยาเนี่ย แต่ละตัวก็คือตามตารางช่องสุดท้ายค่ะ ก็ต้องพิจารณาเป็นรายๆไป โดยส่วนมากก็คือพิจารณาจากเอ่อ creatinine clearance ของคนไข้ อายุของคนไข้ แล้วก็ body weight ของคนไข้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโดสสำหรับ DOAC ในการรักษา วี ที อี treatment นะคะ ก็สามารถไปเปิดดูเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะก็คือเอ่อในสถานการณ์โควิด สิบเก้า pandemic และก็การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยมีผลต่อ วี ที อี และ วี ที อี prophylaxis อย่างไรค่ะ อันนี้ key reference เนี่ยจะมาจากตัว literature ทั้งหมด ห้าเอ่อแหล่งหลักๆนะคะ โดยสรุปก็คือเอ่อในแง่แรกก็คือโควิด สิบเก้า กับเอ่อความเสี่ยงในการเกิด วี ที อี risk นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจากเอ่อ literature ต่างๆ เนี่ย ตัว โควิด สิบเก้า infection เนี่ยจะ associate กับ ความเสี่ยงของ V T E risk ที่เพิ่มขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่ รักษาตัวในโรงพยาบาลโดยแล้วก็ใน critically ill patient ค่ะ ในแง่แรกก็คือ โควิด สิบเก้า เนี่ย เเพิ่ม risk V T E ได้อย่างไรบ้าง ในแง่แรกก็คือเป็นตัวที่ทำให้เกิด hypercoagulable state แล้วก็ inflammation ค่ะ โดยจาก study ของ Lancet Hematology ในปี สองพันยี่สิบ นะคะ พบว่าตัว โควิด สิบเก้า เนี่ย กระตุ้นให้เกิด hypercoagulable state ค่ะ ทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิด thrombosis risk ค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย การเกิด inflammation endothelial injury แล้วก็เอ่อ ทำให้เกิด dysregulate ของ immune response เนี่ย ก็ส่งผลไปให้มีความเสี่ยงในการเกิด ตัว thrombotic risk เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ ใน prevalence ของ V T E ใน severe case เนี่ยค่ะ ก็ได้มี report อยู่ใน JAMA ปี สองพันยี่สิบ ด้วยเหมือนกันค่ะ ว่าในผู้ป่วยที่เป็น severe โควิด สิบเก้า เนี่ย ก็มี incidence ของ V T E เนี่ยอยู่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ไอ ซี ยู ในผู้ป่วย ไอ ซี ยู ค่ะ แล้วก็ โดย โดย เอ่อ V T E disease หลักๆเนี่ยที่เกิดก็จะเป็น D V T แล้วก็ P E ค่ะ ส่วน risk factor เนี่ยจากการศึกษาของ systemic review แล้วก็ meta meta analysis ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเรื่องของ thrombosis แล้วก็ hemostasis เนี่ยค่ะ เอ่อพบว่าในเคส severe โควิด สิบเก้า ที่มี comorbidity ก็อย่างเช่น obesity หรือว่า diabetes เบาหวานนะคะ ก็จะเป็นอ๋อแล้วก็เอ่อผู้ป่วยที่จะต้องใช้ mechanical ventilation เนี่ยค่ะ ก็มีความเสี่ยงสูงขึ้นที่จะเกิด V T E ค่ะ แล้วก็ในหัวข้อสุดท้ายก็คือในแง่ prophylactic anticoagulation ค่ะ ก็เราจะเออจากการศึกษาเนี่ยก็พบว่า ในผู้ป่วยที่มีเอ่อ โควิด สิบเก้า infection เนี่ย ก็แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิด V T E risk เนี่ยก็ควรจะได้รับเอ่อ anticoagulation prophylaxis มากขึ้นค่ะ ต่อมาในหัวข้อของ โควิด สิบเก้า วัคซีนแล้วก็ V T E risk นะคะ โดยสรุปแล้วเนี่ยจากการศึกษาต่างๆเนี่ยก็พบว่า เอ่อในการที่ใช้โควิด สิบเก้า วัคซีนเนี่ยก็ถือว่ามีความปลอดภัยเมื่อเทียบกับโควิด สิบเก้า infection ที่ในแง่ของการเกิด thrombosis risk ค่ะ เอ่อทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ thrombosis แล้วก็ thrombocytopenia syndrome ก่อนค่ะ ซึ่งเอ่อ T T S หรือว่า thrombosis with thrombocytopenia syndrome เนี่ยมัน report ครั้งแรกเนี่ยหลังจากที่มีวัคซีน AstraZeneca ค่ะ ก็ใน study พบว่าจะเกิดความเสี่ยงมากขึ้นในผู้ป่วยที่มีอายุน้อย แล้วก็เคส T T S เนี่ยค่ะ ก็จะ ถ้าเป็นในแง่ของ thrombosis เนี่ยก็คือจะรวมถึง cerebral venous sinus thrombosis หรืออาจจะเกิดเป็นในแง่ของ thrombocytopenia ก็ได้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ report ครั้งแรกเนี่ยคือจะเกิดหลังจากได้วัคซีน AstraZeneca ค่ะ แต่ว่า incidence เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเอ่อเกิดขึ้นน้อยมากค่ะ โดย โดยประมาณแล้วเนี่ยเกิดอยู่ที่ หนึ่ง ใน หนึ่ง ล้านโดสของวัคซีนที่ให้กับผู้ป่วยค่ะ ส่วน mechanism ในการเกิด ที ที เอส นะคะ ก็ยังถือว่ายัง unclear ค่ะ แต่ว่าสมมติฐานก็คือเกิดจาก immune mediated reaction ค่ะ จากตัว adenoviral vector ที่อยู่ในวัคซีนค่ะ ส่วน risk เนี่ยค่ะ จาก systemic review ที่ทำโดย Lancet ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ risk ที่ทำให้เกิดตัว ที ที เอส เนี่ยก็ถือว่าเอ่อถือว่าต่ำมากเมื่อเทียบกับ risk ที่จะเกิด วี ที อี ที่ที่ associate กับตัว severe โควิด สิบเก้า infection ค่ะ แล้วก็สุดท้ายในแง่ความปลอดภัยของการใช้วัคซีนในผู้ป่วยที่เอ่อมีอายุมากขึ้นนะคะ ก็ค้นพบว่าความเสี่ยงของการเกิด ที ที เอส ในผู้ป่วยที่อายุมากเนี่ยถือว่าน้อยกว่าเมื่อเทียบกับผู้ป่วยอายุน้อยในการได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาค่ะ สุดท้ายก็คือเอ่อ วี ที อี prevention ใน โควิด สิบเก้า pandemic นะคะ โดยสรุปแล้วเนี่ยตัว โควิด สิบเก้า เอ่อ infection เนี่ยก็ทำให้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ซึ่งการที่มี C เอ่อมีโควิด infection แล้วก็เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยก็ส่งผลให้เกิด วี ที อี risk มากขึ้นค่ะ โดย prevention เนี่ยมีอยู่ สอง แง่ค่ะ ก็คือแง่แรกคือการให้ anticoagulation protocol ค่ะ ซึ่งในช่วงเดือนแรกที่เกิด pandemic นะคะ ก็มีการให้ตัว routine prophylaxis anticoagulation ในผู้ป่วยที่เป็น โควิด สิบเก้า infection ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งการศึกษาเนี่ยพบว่าการให้ early anticoagulation เนี่ยเอ่อมีการลดความเสี่ยงในการเกิด วี ที อี risk อย่างมีนัยสำคัญได้ค่ะ โดยใน study ของ JAMA International เอ้ย Internal Medicine ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยพบว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ได้รับ therapeutic anticoagulation เนี่ยค่ะ ก็คือเกิด incidence ของ วี ที อี เนี่ยน้อยลงค่ะ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยก็เอ่อมีมากกว่าเอ่อความเสี่ยงที่จะเกิด bleeding complication ค่ะ ส่วน post discharge วี ที อี risk เนี่ยในผู้ป่วยที่เป็น severe โควิด สิบเก้า นะคะ ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิด วี ที อี เอ่อมากขึ้นหลังจากที่ discharge ออกจากโรงพยาบาลค่ะเอ่อใน study thrombosis and hemostasis ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยพบว่าเอ่อผู้คนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็เอ่อได้รับการ discharge ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยมีความเสี่ยงมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในการเกิด วี ที อี ค่ะ เทียบกับผู้ป่วยที่ไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ดังนั้นเออก็เลยมีการแนะนำให้เอ่อในการให้ thromboprophylaxis ในผู้ป่วยที่เป็น severe โควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในคนที่เอ่อมี prolonged hospitalization หรือว่าคนที่เป็น severe โควิด สิบเก้า ที่เอ่อต้องอยู่ใน ไอ ซี ยู ค่ะ โดยสรุปนะคะก็เอ่อจาก literature review นะคะก็ค้นพบว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิด V T E ชัดเจนค่ะ จากเอ่อ mechanism หลักๆ ก็คือเป็นเรื่องของ hypercoagulability state ค่ะ แล้วก็ซึ่งเกิดจาก inflammatory cytokine endothelial damage แล้วก็เอ่อการที่ severe โควิด สิบเก้า patient ที่ไม่ได้แบบว่าเออไม่ได้ขยับตัวหรือว่า reduce mobility ค่ะ ส่วนในแง่ของวัคซีน related thrombosis เนี่ยค่ะ ก็คือในความจริงแล้วเนี่ยจาก literature review พบว่าวัคซีน related thrombosis เนี่ยค่ะมีโอกาสเกิดขึ้นน้อย แต่ว่าก็มีความเสี่ยงที่จะเกิด thrombosis ได้ภายหลังจากที่ได้รับวัคซีน แอสตราเซเนกาค่ะ แต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยความเสี่ยงที่จะเกิดตัว thrombosis จากตัววัคซีนเนี่ยค่ะก็ยังถือว่าเออการที่ได้รับวัคซีนเนี่ยยังมีประโยชน์มากกว่าเทียบกับผู้ป่วยที่ไม่ได้รับวัคซีนในแง่ของ V T E risk ที่เกิดจากวัคซีนโควิดกับตัวโควิด infection เองค่ะ เพราะว่า incidence ในการเกิดเออตัว T T S เนี่ยค่อนข้างต่ำค่ะ แล้วก็สุดท้าย prophylaxis strategy เนี่ย การให้ prophylactic anti anticoagulation ในผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ ก็เออแนะนำในผู้ป่วยที่เป็น severe COVID infection โดยเฉพาะคนที่ admit ใน ไอ ซี ยู ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ